สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 29 นะคะ สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้า สีน้ำเงินและก็สีครามค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องคะโอ้ยจะสิ้นเดือนกันอยู่อีกแล้วนะคะพี่น้องคะเร็วมากเลยจะขึ้นเดือนกันยายนแล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าทันคุณป้าหมอก็จะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะพี่น้องคะแล้วก็ใครต้องการที่จะเช็คดวงส่วนตัวนะคะชัดเจนแม่นยำนะคะทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องคะเนาะแต่ใครต้องการเรียนคอร์สออนไลน์ก็อย่างที่บอกมีโปรพิเศษอยู่จัดให้อยู่นะคะพี่น้องคะนะคะพี่น้องคะมีจำนวนเวลาจำกัดนะคะใครสนใจก็ถามรายละเอียดของหลักสูตรเข้ามาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นบอกว่า ในเรื่องของบริวารครอบครัวดีเยี่ยมโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัว พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ มีลางสังหรณ์แม่นแม่นยำนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้เขาบอกว่าให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะให้ดีหมดเลยคิดการวางแผนโครงการอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ลงมือทำอย่างเดียวค่ะนะคะไม่ใช่คิดระวางเนาะถ้าคิดระวางนะมันก็จะทำให้เราจิตตกถ้าเราไม่ได้ทำพี่น้องวันอาทิตย์คะนะคะทุกอย่างนิ่งขึ้นดีขึ้นเย็นขึ้นนะคะสมบูรณ์ขึ้น นะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเมื่อสมบูรณ์นะคะก็รู้จักที่จะแบ่งปันนั่นเองนะราชินีถ้วยนะ ฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ดีหมดเลยนะคะพี่น้องขาเนาะเอาอย่างนั้นกันนะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4274 4274ขอให้เฮงค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ขึ้นเอ็มเพรสราชินีนะคะพี่น้องวันจันทร์นะดวงก็เริ่มเปิดแล้วนะคะดวงเปิดจริงๆนะคะพี่น้องคะ นะคะดวงเปิดทุกเรื่องด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะมีเงินเข้านะคะพี่น้องคะ9เหรียญขึ้นเนี่ยเงินสดๆเข้ามือพี่น้องวันจันทร์ล่ะในวันพรุ่งนี้สามารถที่จะควบคุมเงินได้แล้วนะคะมีเงินมียอดเงินเข้ามานะแล้วก็แต่ยังไงแล้วเนี่ยดวงเปิดนะไม่ว่าเปิดในเรื่องของเงินงาน หรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ไม่วายที่กำลังที่ไม่วายที่จะเหนื่อยเขาว่าทุกอย่างนั้น จะสมบูรณ์ได้ดีขึ้นได้ ต้องออกแรงค่ะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยขึ้น7ไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมต้องเหนื่อยต้องเหงื่อออกถึงจะได้เงินนะจะได้แบบฟุกๆเหมือนกับท่านอื่นนี่ค่อนข้างจะยากไหมนั้นใครที่ฟังอยู่ที่เกิดวันจันทร์นะ สู้เท่านั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์ขาถึงจะชนะเนี่ยนะแล้วก็ขึ้น6เหรียญได้เงินมาปั๊บก็มีรายจ่ายก็เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องวันจันทร์ยังคงมีเครดิตอยู่ยังคงมีคนสนับสนุนในเรื่องของการเงิน นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะเป็นอย่างนี้นะฉะนั้นแล้วขึ้น Empress พี่น้องวันจันทร์นะเตรียมตัวดวงเปิดสุดนะคะพี่น้องขานะรับคำทำนายด้วยสาธุ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวเลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข3976 3976ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารก็ใช่ย่อย The World ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นนะโอ้ยดวงดีดีเทพเองเวทมนต์อีกต่างหากสมบูรณ์ทุกเรื่องลงตัวทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคิดการวางแผนลงมือทำนะโอ้ยดีมากลงมือทำประสบความสำเร็จนะคะอย่างดีเยี่ยมเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือได้อะไรไปเบิ้ลๆเรื่องของการงานก็ดีเวอร์มีโปรเจกต์งานเข้าสามารถควบคุมงานเงิน ควบคุมบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอังคารรับคำทำนายนะคะดวงคุณเปิดแล้วจริงๆสาธุนะคะเอาละเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเรานะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข21แล้วก็12เอา21แล้วก็12ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันก็ใช่ย่อยนะคะขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นทุกเรื่องเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องของการเงิน10เหรียญขึ้นนะคะโชคดีมีเงินก้อนเข้ามาโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะดวงคุณเปิดสุดเหมือนกันนะคะด้วยความที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพเทวดาอำนวยพร ให้คุณมีโชคมีลาภนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะในวันพรุ่งนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีคนรักให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดี รับคำทำนายเยี่ยมเลยเลขนำโชคมาจากไหน นะเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข10แล้วก็20 10 20ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนก็ดีดีค่ะดีเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานดีเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานกิจการสามารถขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์เข้าข้างนะคะดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะที่อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนที่ทำงานนะคะตำแหน่งงานเป็นไปในทางที่ดีขึ้นทุกเรื่องเหมือนกันนะส่วน6ดาบขึ้นนั้นก็อาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอไปทำบุญก็ไม่ได้จะแย่นะคะสำหรับ6ดาบเนาะแล้วก็แถมให้หน่อยว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคลี่คลายและดีและค่อยๆดีขึ้นด้วยเงื่อนเวลานั่นเองสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขนะเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนมาส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข85146 85146ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเรื่องของการเงินก็มีการจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วขี้เหนียวขึ้นบริหารจัดการการเงินได้แล้วและก็ไม่ว่าทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้เห็นผลนะ The Star อุ้ยไพ่ดีหมดเลยอะวันเนี้ยโอ้ยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ดีดีการงานก็ดีการเงินก็ดีมีเงินทุนมีนายทุนมีเครดิตนะคะ นะคะรับคำทำนายเด้อพี่น้องวันพฤหัสบดีดีดีสมกับวันเกิดเลยนะคะไม่พูดมากเจ็บคอเลยในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของออนไลน์เตรียมรับออเดอร์รัวๆนะคะพี่น้องขาเจอกัลยาณมิตรที่ดีเนาะหุ้นส่วนที่ดีนะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียร ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4173 4173ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะอ้าวพี่น้องวันศุกร์6ถ้วยขึ้นนะคะมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานคนรักนี่เป็นห่วงนะคะ พี่น้องวันศุกร์ก็ดีดีนะขึ้นราชินีเหรียญนะคะเรื่องของการเงินมารัวๆละนะคะสามารถควบคุมเงินได้บริหารจัดการการเงินได้มีโชคมีลาภเข้ามานะคะสิ่งที่จะต้องเตือนพี่น้องวันศุกร์ก็คือเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าบ้าพลังนะคะหรืออย่าเป็นเด็กดื้อว่าอย่างนั้นนะจะทำให้เราเสียการเรื่องของการงานก็ดีค่ะนะ เรื่องของการงานนั้นเนี่ยนะคะมีโอกาสเริ่มงานใหม่กิจการใหม่มีโปรเจกต์งานเข้าเนาะแล้วก็มีไฟมีพลังเนาะอยากทำอยากสร้างอยากมีนะคะอยากเป็นนี่ก็คือเด็กถือไม้เท้าทั้งสิ้นเลยฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ก็ดีค่ะพี่น้องขาเนาะนะอ่านไพ่มาถึงวันศุกร์แล้วเนี่ยดีมาตลอดเลยนะคะพี่น้องนะ รับคำทำนายพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข6411 6411ขอให้เฮงๆ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนเอาละพี่น้องวันเสาร์นะขึ้นไพ่ตัวตน6ไม้เท้าดีมาก เกี่ยวกับเรื่องของงานกิจการมีข่าวดีรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะกิจการการงานนะคะมีคนส่งข่าวมีลูกค้า นะคะมีคนส่งข่าวมีลูกค้านะคะอ้าวแล้วก็ขึ้นไพ่ชัตรินะคะไพ่ชัตริเกี่ยวกับเรื่องของการได้ทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอันนี้เราต้องอ่านก็บทกฎหมายให้ดีสัญญาให้ดีนะแต่คิดว่าได้รับความยุติธรรมเป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันเสาร์ก็ดีดีค่ะนะคะขึ้นไพ่ อัศวินถ้วยทุกอย่างค่อยๆเดินทุกอย่างค่อยๆประคับประคองนะคะแต่ว่ารู้จักที่จะป้องกันตัวเองแล้วไม่ให้ล้มค่อยๆเดินค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ และไพ่ครอบครัวขึ้นดีมาก10ถ้วยก็คือ ในส่วนของครอบครัวก็ลงตัวอบอุ่นนะคะก็คือหมายถึงว่าได้รับการสนับสนุนในส่วนของครอบครัวเป็นอย่างดีมั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะทั้ง8วันเกิดนะดีหมดเลยนะคะพี่น้องไม่ได้ แกล้งจับไม่ดีนะคะคือจับกันสดๆเลยนะคะพี่น้องวันเสาร์ก็เช่นเดียวกันสาธุรับคำทำนายค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข61แล้วก็40 61 40ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ